สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะก็คลิปนี้นะคะเป็นต้นไปโบจะ ทำเป็นวิดีโออัปเดตในแต่ละวันแต่ละวันไปให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งนะคะช่วงก่อนที่โบได้พาคุณผู้ชมทำนะคะพาปลูกผักไปในแต่ละวันแต่ละวันนะคะตอนนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะตอนนี้เข้า ฤดูหนาวและเออฤดูฝนแล้วนะคะก็จะมีปัญหาแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างเช่นว่ามักจะมีต้นกล้ายืดนะคะแล้วก็จะมีโรคราใบจุดหรือว่าราตากบนะคะแล้วก็จะมีเป็นหนอนนะคะในช่วงหน้าฝนเนี่ยแล้วก็มีทากด้วยนะคะที่มากินผักนะคะมารบกวนผักของเราเนี่ยบอกก็เลยอ่ะทำยังไงดีจะได้แบบ ทำไปปลูกผักนะคะไปด้วยด้วยกันนะคะพอถ้าคุณผู้ชมมือใหม่เข้ามาก็จะได้ดูว่าเนี่ยวิธีการจัดการวิธีการ ป้องกันทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็เราจะวางยังไงเราจะใช้สแลนใช้พลาสติกมุงไหมหรือว่ายังไงนะคะโบก็เลยจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูในแต่ละวันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้โบก็จะได้พาคุณผู้ชมเพาะเมล็ดผักสลัดนะคะซึ่งโบจะทำเป็น โบจะทำเป็นประจำทุกวันพุธนะคะทุกสัปดาห์เลยนะคะเพราะว่า เย็นวันพุธโบก็จะได้เพาะเมล็ดนะคะพอถึงเย็นวัน พฤหัสนะคะก็จะครบอายุหนึ่งวันที่โบได้นำเข้าตู้เย็นใช่ไหมคะพอเย็นวันศุกร์เนี่ยก็ครบสองวันนะคะในเวลาที่โบออกมาจาก ตู้เย็นนะคะเอาออกมาไว้ด้านนอกนะคะ เย็นวันศุกร์โบก็จะได้เอาลงถาดนะคะพอเช้าวันเสาร์โบก็จะได้เอาต้นกล้าออกรับแสงนะคะซึ่ง การนับอายุของต้นกล้านะคะโบจะนับวันที่เอารับแสงเป็นวันแรกเลยนะคะหรือว่าคุณผู้ชมจะนับวันที่เพาะเมล็ดเลยก็ได้นะคะเพราะเพราะว่าระยะเวลาก็ต่างกันไม่เยอะนะคะต่างกันไม่มากนะคะ ก็เลย วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเพาะเมล็ดผักสลัดนะคะซึ่ง วิธีการเพาะเมล็ดก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการหว่านเลยนะคะหรือว่าปักเมล็ดลงในฟองน้ำเลยนะคะหรือว่าจะเพาะในกล่องทิชชู่นะคะ โดยการโรยลงไปเลยนะคะสำหรับวันนี้โบจะพาคุณผู้ชม เรียงเมล็ดนะคะเพราะว่าถ้าการทำแบบนี้สำหรับตัวโบเองนะคะโบคิดว่า อ่าเขาได้รากของ เมล็ดที่งอกออกมาได้ได้แข็งแรงนะคะเวลาเราปักลงฟองน้ำเนี่ยมันมันจะได้ง่ายนะคะรากมันจะตรงนะคะมันจะง่ายในการจัดการเพราะว่า บางรอบโบคิดก็ขี้เกียจนะคะก็ใช้วิธีการโรยเลยซึ่งซึ่งโบก็ โบก็ถนัดนะคะแล้วก็ ทำมาบ่อยๆก็เกิดการชินนะคะ รู้ว่าต้นกล้าของเราจะเป็นยังไงยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเผื่อว่ามือใหม่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ วิธีการนี้ก็จะเหมาะมากกว่า แล้วก็ทำให้ต้นกล้ายืดตรงสวยดีมากกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะ ที่คุณผู้ชมจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือเป็นตลับพลาสติกนะคะ เป็นกล่องพลาสติกแบบไหนก็ได้นะคะ จะเป็นแบบไซส์แบบทึบก็ได้เหมือนกัน จะเป็นอันเล็กอันใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเมล็ดผักสลัดของเรานะคะ วันนี้ที่โบจะพาคุณผู้ชมเพาะก็มีเป็น mini cos แล้วก็เป็น red cos นะคะ แล้วก็จะมีกระดาษทิชชู่สักสองแผ่นนะคะ แล้วก็จะมีขวดน้ำของเราฟอกกี้เอาไว้พรมน้ำนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์พิเศษของเรานั่นก็คือไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ที่โบได้ตัดครึ่งหนึ่งที่ปลายแหลมออกนะคะ เราจะใช้ตรงปลายตัดของไม้นะคะ ในการจิ้มเมล็ดแล้วก็มาใส่ที่กระดาษทิชชู่ของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย อันดับแรกนะคะ คุณผู้ชมต้องเอากระดาษจะดาษทิชชู่นะคะ มาใส่ในกล่องเพาะของเราก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วค่อยฉีดน้ำใส่ เอาให้พอชุ่มนะคะ ไม่เราจะไม่เอาจนน้ำไหลหยดออกมานะคะ ให้พอชุ่ม ถ้าสังเกตว่าน้ำไหลออกมาเยอะให้คุณผู้ชมเทออกก่อนนะคะ ให้หยดออกมาก่อน อันนี้ไม่หยดออกมาแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเมล็ดของเราเทลงไปในถ้วยหรืออะไรก็ได้โบจะเทลงในฝากล่องเลยแบบนี้ อันนี้เมล็ดหนึ่งซองของโบนะคะ จะมีอยู่ประมาณร้อย ร้อยเมล็ดขึ้นไปนะคะ อาจจะเป็นร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเมล็ดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ที่โบจะใช้ในด้านที่เป็นปลายตัดแบบนี้นะคะ ในการแท็บอ่ะโฟกัสหรือเปล่าไม่โฟกัสนะคะ แท็บทิชชู่นะคะ ที่เปียกน้ำก่อน แล้วค่อยมาแตะที่เมล็ดนะคะ ค่อยมาใส่ที่กล่องของเราแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นนะคะจะจะสังเกตว่าเมล็ดนะคะ จะมีสองด้านนะคะ จะมีสองทางก็คือทางที่เป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็ปลายด้านที่เป็นหัวทู่ๆสักหน่อยนะคะ เราจะจิ้มแบบนี้ เวลาวางก็วางให้อยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะว่าทางที่รากจะออกก็คือฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางนี้ อ่ะ ลองใหม่นะคะ จิ้มให้ไม้เปียกค่อยมาแท็บที่เมล็ดนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาใส่ เนี่ย จะวางถี่วางห่างก็ได้ไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าต้องให้ ปลายของเมล็ด ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราวางเอียงๆเนี่ยมันรากมันก็จะได้มาทางเดียวกันนะคะ โบก็จะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ สำหรับเมล็ดพันธุ์นะคะที่จะใช้นะคะ คุณผู้ชมต้องมั่นใจว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะ ใหม่นะคะ ไม่เก่าเก็บ เพราะว่าถ้าเมล็ดเก่าเก็บมันจะทำให้เกิดอาการฝ่อของเมล็ดแล้วก็เกิดยากด้วยนะคะ โดยปกติแล้วเมล็ดจะงอกภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ถ้าถึงจนสามวันเนี่ย แสดงว่าเมล็ดค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วนะคะ หรือว่าความชุ่มชื้นที่เราใส่ไปใน อ่ะกระดาษทิชชู่ไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ แฉะไปก็ไม่ได้ แห้งไปก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครทำแรกๆก็อาจจะยากหน่อยนะคะ แต่พอเราทำไป บ่อยๆ มันก็จะชินเองนะคะ ตรงนี้ถ้าใครสนใจเมล็ดพันธุ์ที่โบใช้อยู่ก็ทักมาได้นะคะ โบก็แบ่งจำหน่ายเหมือนกันนะคะ โบก็ซื้อมาไว้ใช้เองนะคะ ส่วนมากที่โบปลูกนะคะ ก็จะมีเป็น cos นะคะ big cos mini cos green oak red oak นะคะ แล้วก็ฟินเลย์นะคะ ที่ลูกค้าชอบซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นนางเอกเลยก็คือเป็น cos นะคะ ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะว่าลูกค้าจะถามหานะคะ ตัวนี้ที่โบจำหน่ายอยู่ซองละสามสิบบาทนะคะ เมล็ด อันนี้อัตราการงอกก็อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ค่อยทักมาที่เพจชื่อเพจเดียวกันกับ YouTube เลยก็คือโบสี บี พี Farm นะคะ แต่ก็มีค่าจัดส่งด้วย นะคะ เพราะว่าหนทางที่เราจะไปส่งก็ไกลซะเหลือเกินนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะ หาซื้อได้ตามเพจต่างๆนะคะ เพจปลูกผักไฮโดรโปนิกทั่วไปนะคะ เพจเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นแอป Shopee Lazada อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เลือกร้านที่ คุณผู้ชมคิดว่า เขาเก็บใหม่ๆก็แล้วกันนะคะ เลือกร้านที่เชื่อถือได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งเห็นแก่ของถูกนะคะ เพราะว่าก่อน ที่โบปลูกแรกๆเลยนะคะ ก็ซื้อมาหลายร้านเหมือนกันนะคะ ทั้งในเพจทั้งในกลุ่มแล้วก็ทั้งในแอปต่างๆนะคะ ก็มีทั้งงอกดี แล้วก็ไม่งอกเลยก็มีนะคะ ก็คือ เสียตังไปกับการซื้อเมล็ดช่วงแรกๆนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ทดลองดูเพราะว่า อ่าเราเห็นราคามันถูกเราก็เลยสนใจนะคะ ก็เลยเลือกซื้อมานะคะ ชนิดละ สิบบาทได้ตั้งห้าร้อยหกร้อยเมล็ดใครจะไม่อยากได้ใช่ไหมคะ แต่พอเอามาแล้ว เพราะยังไงก็ไม่งอกนะคะ รอบแล้วรอบเล่านะคะ ทั้ง ใส่แบบ เปียกชุ่มก็แล้ว แห้งก็แล้ว พอดีน้ำพอดีก็แล้วนะคะ ก็ยังไม่งอกอยู่แหละโบคิดว่าร้านนี้คงไม่เหมาะกับเราแล้วนะคะ โบก็เลยไปเลือกซื้อกันกับ เจ้านะคะ กับร้านที่เขาปลูก ปลูก ปลูกเอง ปลูกประจำเลยนะคะ เขาเก็บเมล็ดเองอย่างนี้ก็ อัตราการงอกเขาก็ดีกว่านะคะ แล้วก็ผลผลิตออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ ต้นสมบูรณ์ดี โตง่าย โตไวนะคะ เมล็ดพันธุ์ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า สิ่งที่ราคาแพงๆก็จะดีดีเสมอไปนะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมลองดูนะคะ ถ้ามีแหล่งซื้อเมล็ดตรงไหนที่อาจดีจังเลยเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆเข้ามาดูนะคะ ก็จะได้ไปหาซื้อตามกันนะคะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้แล้วก็แหล่งซื้อเนี่ยโบเคยทำไว้ในใน ในช่องแล้วนะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หาซื้อได้จากที่ไหนบ้างนะคะ ที่โบบอกไปก็เป็นราคากลางๆนะคะ อาจจะมีถูกกว่าแพงกว่าเป็นต้นอย่างนี้ก็มีนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมสามารถ ไปพิจารณาเอานะคะว่า อยากได้แบบไหน เพราะว่าทุกวันนี้ คนหันมาปลูกผักแบบนี้เยอะมากๆเลยนะคะ บางคนก็ ล้มเลิกไปก็มีนะคะ เนื่องด้วย เศรษฐกิจนะคะ อาจจะ เห็นเพื่อนๆปลูกนะคะ เลยอยากลองปลูกบ้าง แต่ว่าในพื้นที่ของเราอาจจะไม่นิยมทานผักแบบนี้นะคะ ก็เลยขายไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าบางท่านนะคะ ปลูกยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ ลูกค้ามาสั่งจองไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ที่เราจะปลูกด้วย แต่ว่าถ้า ถ้าเราปลูกกินเอง ปลูกทานเองอย่างนี้นะคะโบก็อยากจะแนะนำให้ลองปลูกนะคะ เล่นๆนะคะ พา คุณลูกคุณหลานทำอย่างนี้โบคิดว่ามันน่าจะสนุกดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาดีๆด้วยที่จะ ได้อยู่กับครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนแหล่งจำหน่ายของโบเองเนี่ยก็มีทั้ง เพื่อนที่ทำงานนะคะ แล้วก็ในหมู่บ้านซะส่วนใหญ่โบไม่ได้ออกไปตลาดนะคะ ล่าสุดเนี่ยโบก็ให้คุณป้าขายให้นะคะ คุณป้าก็ช่วยเอาไปขาย เพราะว่าโบก็มีงานประจำนะคะ ไม่ค่อยได้ อยู่บ้านนะคะ ถ้าจะอยู่บ้านก็คือวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ตอนเย็นกว่าจะกลับถึงบ้านก็หกโมงเย็นนะคะ คุณป้าก็เลยเอาไปช่วยขายที่หน้าบ้านให้นะคะ จะได้วางขายทั้งวันเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะซื้อเป็นต้นก็ซื้อเป็นต้น ซื้อเป็นกิโลก็ซื้อเป็นกิโลแบบนี้นะคะ แต่ส่วนมากแล้วลูกค้าก็จะซื้อเป็นต้นนะคะ ทีละหนึ่งต้นสองต้นนะคะ อาจจะซื้อไม่เยอะนะคะ ราคาที่จำหน่ายโบก็ขายอยู่ที่ต้นละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะคะ ก็แล้วแต่ชนิดผักแล้วก็ ขนาดของต้นนะคะ ถ้าเป็นพวก ช่วงเมื่อกี้นะคะ เป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยผักไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ โบก็ขายต้นละสิบบาทนะคะ พวก Green Oak Red Oak นะคะ ประมาณนี้ส่วนเป็นคอเนี่ยโบก็ขายสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะคะ เพราะว่ามันต้นใหญ่นะคะ ก็มีฟินเลนะคะ ที่ขาย สิบห้าบาทยี่สิบบาทอย่างนี้ ลูกค้าก็ให้การตอบรับดีมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนก็แล้วกันนะคะ ที่อยากจะลองปลูกผักแบบนี้นะคะ ปลูกง่ายนะคะ แต่ว่าแรกๆเนี่ยอาจจะเอาใจยากสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะไปในทางแนวไหนนะคะ ตอนปลูกปลูกแรกๆโบก็อ่ะฉันจะรอดหรือเปล่านะคะ พอลองปลูกไปลองทดลองอะไรไปนะคะ ก็ แป๊บเดียวก็สองปีจะสามปีแล้วนะคะ ถามว่าขายดีเลยไหมก็ได้เรื่อยๆนะคะ ขายเรื่อยๆ แต่ถ้าได้ออกตลาดก็น่าจะดีกว่านะคะ แต่ด้วยด้วยเราไม่มีเวลานะคะ เราก็มีงานประจำอย่างเงี้ยเราก็ทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ ก็พอมีรายได้นะคะ โอเค หลังจากนี้ก็พรมน้ำอีกนิดนึง ชึบเดียวพอนะคะ แล้วก็จะปิดฝาไว้แบบนี้ นะคะ แล้วโบก็จะเอาไปนำ เข้าไว้ในตู้เย็นก็คือเอาวางไว้ทางนอนแบบนี้นะคะ หลังจากที่ครบหนึ่งวันหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือเย็นของวันพฤหัสบดีนะคะ โบก็จะเอาออกมาวางไว้ข้างนอกนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราค่อยจะมาอัปเดตกันนะคะ ว่าโบจะทำยังไงต่อค่ะ